มาแต่เช้าอีกแล้ว
มาแต่เช้าอีกแล้วครับมื้อนี้
จ้า
มันหนักออกห่างๆ นะครับ มันมีทีก็ดอก
เช้าก็มา สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆ คนค่ะ
เห็ดระโงกครับ
ส่อง คือเป็นส่องบ่ขยันจ้า
ส่องไฟลงนะแม่ มันก็มีเห็น
มาจ้า
เอา พบอีกแล้วพี่น้อง
ได้อีกแล้ว ดอก เด้ บ่ละดอกเนาะ แต่ใครได้ดอกมันงาม ดอกสวย ดอกสวยมาก เห็ดระโงกขาวพี่น้อง พวกมีท่านนาเนาะ เดี๋ยวได้ชมนะคะ ตามเบิ่งเรื่อยๆ นะคะ
เอาพี่น้อง
มาอีกแล้วจ้า ซี่ไข่ ซี่จูมจ้า โอ้ย กำลังเอาจะบอก เสียงรถเพิ่นหาแซวๆ อยู่ค่ะพี่น้อง หาเห็ดไปได้ตะบังเพิ่น คนหาก็มีทันได้ชำนาญกันเลย โอ้ย เป็นครูเดียวพี่น้องเอ้ยนะมื้อนี้ สีไข่งามๆ เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าจะบอกเนาะ เอาติดไว้
พ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย สาม สองจุ่มเนาะ มันขาวเนาะ
ออกมีหนาคือบ้านเพิ่นครับ เห็ดก็ดี
ตามฝน ฝนเขาก็ได้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆ จ้ะ
จูมไข่ จูมไข่ครับ กำลังออกเห็ด
กำลังออกเนาะ กำลังโผล่
มาแต่เช้าก็พอได้หาก่อนเพิ่นแหน่ครับ
<laughs>
ไข่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ไข่หนึ่ง
อยู่ก็คือเดียว
กำลังขึ้นครับ หม่องละดอกสองดอก พอได้เก็บครับพี่น้องเอ้ย
ไข่ได้มันตูมมันเนาะ มันกำลังออก
พบอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย ดอกหนึ่ง
ใกล้ๆ เดียวนี่แหละครับ ไข่หนึ่ง ไข่หนึ่ง ไข่หนึ่ง
อ้าว เอาเก็บเห็ดกันหมดพี่น้อง กำลังสิไป
กำลังเป็นไข่ครับ จ้ะ พออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อยู่นี่ก็อยู่ไม่ไกลเดี๋ยวก็ได้เนาะ แม่น ดอกมันค่อยง่าย มันไม่ได้ประตองเนาะ
กำลังขึ้น
นี่ ดอกพริก จุ่ม ซ้ำเห็ดระโงกเหลืองเนาะ เห็ดระโงกขาวน้อยพี่น้องเด้อ มา อ้าว หก เห็ดระโงกขาว ซาดไม่ใหญ่ก็ได้ เพราะว่าเป็นไปตามใบตองเนาะ ตองหนา เพิ่นก็สิหนา เอาส่อง ส่องให้เพิ่นส่องกะยังอยู่เลย นี่
กำลังได้เก็บ
ไว้ตื่มจ้า มองละดอกสองดอก มาเด้อค่ะ สี่ห้าเนาะ
แองแล้วพี่น้องเอ้ย หาเห็ดก็ดี โอ้ย พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เห็ดระโงกเหลืองเป็นป่าอยู่ เห็นอยู่ครับ เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง ดอกก็มีใหญ่ก็ดอก ประมาณนี้แหละครับ มาเยอะ ป่าเอาพี่น้องนะ
ใช่ โคตร
ตายแล้ว ตายแล้ว
ไม่เห็นหัว
ขึ้นมาพอดีไม่เห็น
ระโงกเหลือง
ระโงกเหลืองอะลูก
โอ้ย ถุงมือ
ไม่ใหญ่
คักเด้อ ทอดก่อน
ประมาณนี้นะ ถ้าเป็นเห็ดระโงกเหลืองนะ
จ้า มันจะออกแต่ขี้ดินอันแห่ ขี้หินแห่เนาะ อ้าว ขึ้นลาก็มีพวกพี่น้อง โอ้ มันเห็นหลายพูดเบิ่งเด้ อื้อหือ
ต้นซ้อนเดียวอยู่
ซ้อนเดียว ต้องเอาเลยค่ะ
โบกมันก็เอาไว้ มัน
เป็นเสื้อ
เป็นเสื้อต่อไปครับ ปีต่อไปก็มาหาก็ได้อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย มันออกหนาโพด ดินมันแบบซุ่มเลย
เพื่อนแม่นผลิต
ค่อยเก็บไปนี่แหละครับ หม่องละดอกสองดอกพี่น้อง
มันเป็นป่าใหญ่เนาะ
โอ้ เสียงรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นกำลังขึ้นมา
หมานใครหมานมันจ้ะพี่น้อง คอยเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าฟ้าวหนีป้าเดียวเด้อ เป็นกำลังใจให้ป้าเด้อ จ้า มันดอกหลาย ป่าเดียว ครับ จ้า ป่าเดียว
มา พ้ออีกแล้วพี่น้อง พี่น้อง สองดอก ระโงกเหลือง ระโงกเหลืองสองดอก กำลังสับ
กำลังสิไปเบิ่งเพิ่นปลูกอันเห็ดไข่ซั่นดอก
โอ้ ดอกสวยเลยนะ เพิ่นเห็นคักเลย
อ่ะ มาโลด มันมานครับพี่น้อง มันมาน
ไคแน่แต่มันตูมเนาะ
แม่น
เฮาไม่เห็นเมื่อก่อนกะ
บานหมดเลย
บานจ้า ดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย สะสมไปเรื่อยๆ จ้า จ้าพี่น้อง สองดอกจ้า สวย
อ้าว ดอกหนึ่งพี่น้อง กำลังออกครับ
สวยๆ ทำไมออกคนเดียวเนาะ ทำไมออกดอกเดียว ก็มีได้คู่ได้คิงเนาะ กำพร้ากำพร้อยอยู่ จ้า
พี่น้องเอ้ย พ้อเห็ดระโงกเหลือง
จ้า นี่มีไก่เด็กกระโดดเนาะ โอ้ย อย่าตัดตีนทิ่มเด้ เอ้า ฮักกว่าพี่น้องเอ้ย ดอกสวยนี่นะ ระโงกเหลือง เอาเป็นซื้อ มาค่ะ มาจอบไม้จ้า ถึงแม้เป็นเห็ดระโงกขาวก็สิได้หลายเด้เนาะ
แม่นครับ
ระโงกเหลืองป่า
เอาพี่น้องเอ้ย หมานป่าหนึ่ง
ไหลให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ไหลให้เพิ่นเบิ่งแล้วบ่ สอง แล้วจูม สามจูม ได้ป่าใหญ่อยู่จ้านี่นะ
นี่พี่น้อง
นั่นน่ะ ขึ้น
นี่พี่น้อง
นี่ขึ้นนี่ ขึ้นนี่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
โอ้ย เห็นไหม
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
เหยียบเด้อ เหยียบเด้อ เหยียบ โอ้ย เพิ่นอันนั้นได้เลื่อนขาด้วยหั่นน่ะ
พี่น้องเอ้ย
ลุงกับมือใหม่พี่น้อง พุ้นน่ะ เฮ้ย ดอกนึง ป้าทั้งเทิงก็ได้น่ะ นั่นน่ะ ป้าทั้งเทิงก็ได้
เอาให้ป้าเอาก่อนพี่น้องเอ้ย
ป้าทั้งเทิงก็ได้น่ะ เห็นไหม นี่ นี่ นี่
นี่พี่น้อง
สวยๆ เลยนั่นน่ะ แล้วก็ดอกนึงนั่นน่ะ
นั่นพี่น้อง
เดี๋ยวเอาก่อนเนาะ
แม่นๆ เอาป้าเอาเลยพี่น้อง
โอ้ มือหมาน มือหมานพี่น้อง เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวหนีป้าเดียวเด้อ สละเวลาจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งป้ากับลุงหาเห็ด ปีนึงออกเทื่อนึงได้เนาะลุงเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย จูมนั่นนะเฮ้ย เกือบแม่นได้เหยียบ โอ้ เกือบแม่นได้เหยียบพี่น้องเอ้ย ระโงกขาว โอ้ย สวยๆ เลยค่ะวันนี้ เกือบแม่นได้เหยียบพี่น้องเอ้ย นะ บ่ตองหนา ถ้าบ่ตองหนา บ่ตองหลายนะ เห็ดก็สิดอกใหญ่ดอกโอนนี่นะจ๊ะพี่น้อง
อาจจะฟ้อนอ้อมแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ต้องเสียมาก เดี๋ยววันหลังเรามาดูใหม่เนาะ นี่เลย สวย
ไปทางพุ้น
มีกี่เคก็โดนเนาะ
แม่น
เดี๋ยวค่อยมาจอบเอาเรื่อยๆ ค่ะ นี่เด้อ อุ้ย ยั่วๆ ยั่วๆ เลื่อมตาบ่ นะ ลึงลังลึงลังอยู่
ไม่นะ
นี่เด้อ ไม่ต้องเอาไปมาก อย่างน้อยๆ ก็คือมันได้มองไปซื้อนำเนาะ เล่นปลากะตาโม่ได้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ จักคือผู้เจ้าจักเหมาะ มันละมีจะเห็นหงส์ได้เห็นค่ะ สายตาผู้หาไปแฮ่งดีพี่น้องเอ้ย บัดนี้ พยายามเขาออก อันนี้ก็เป็นเชื้อแล้ว
บานพี่น้อง
จะพยายามไม่เขี่ยค่ะ หาเอาเท่าที่เห็น เพราะว่าเดี๋ยวมื้อหลังเฮามาหาอีกก็ได้อีกจ้ะ เฮาไม่ต้องไปสะ แต่บางคนเพิ่นเห็นเพิ่นก็สิสะมุนมีหมด ป้านี่สิมีค่อยสะจ้ะ หาเห็ดนะ เพราะว่ามื้อหลังเฮามาจอบอีกก็ได้อีก แม่นเฮาตัดเป็นเนี่ย ปีหน้าเฮามาจอบอีกค่ะ มันก็เป็นเชื้ออีกจ้ะเนี่ยนะ เฮาไม่ต้องเอาหมด นะคะ ปิดไว้
อ๋อ จ้าพี่น้องเอ้ย สองดอกตูม เห็ดระโงกขาว
อันนี้ป่าเห็ดระโงกขาวเนาะ
แม่นครับ โอ้ คักเด้พี่น้องเอ้ย
หาเชิงอนุรักษ์พี่น้องเลย หาแล้วก็เฮามีต้องเอาหมด คล้ายว่าปุเห็ดไปนำ ปีหน้าเฮากะจอบใหม่จ้ะ จักปีหน้าหรือรอบหน้านี่แหละเนาะ ต้องเอาหมด
คนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้น กำลังขึ้นมาหา
เชื้อไว้ โอเคเนาะ
แล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกเหลือง
ระโงกเหลืองพี่น้อง เว้าแฮงก็ไม่ได้เพิ่นอยู่คือ <laughs> สีสวยจังเลย
อ้าว ไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง พบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกหนึ่ง เห็ดระโงกขาว ครับบ่พี่น้อง กำลังบาน มาเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดหามาแล้ว ป้าไปหากับลุงมื้อ
ยังไม่ทันได้ล้าง
เช้านี้ยังบ่ทันได้ล้างครับ ให้พี่น้องเบิ่ง
เริ่มค่ะ ช้อนมือค่ะ
เอาครับพี่น้อง พอดีไอ้ลูกชายเพิ่นก้อยเห็ดขม
เมนูแซ่บเพิ่น
เมนูแซ่บก้อยเห็ดขมครับ อันนี้
เพิ่นขม
เห็ดป้ากับลุงไปหามามื้อเช้านี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้ประมาณนี้ ก็ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้ลุงกับป้านะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเบิ่งใหม่อีกเด้อครับ ว่าจะออกไปทางไหน ไปหาเห็ดหรือหาหน่อไม้ครับ สวัสดีครับ